สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้อง ยังสบายดีไหมครับ เอเมนนะครับ ถึงแม้ว่าเรายัง ไม่ได้เจอกันในคริสตจักรนะครับ ก็พี่น้องอยู่ที่บ้านก็สามารถส่งหัวใจส่งคอมเมนต์ส่งหัวข้ออธิษฐาน หรือว่าทักทายกันมาได้นะครับ ซึ่ง เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเทคโนโลยีที่ สามารถที่จะ ถ่ายทอดสดและพี่น้องอยู่ที่บ้านนมัสการพระเจ้าร่วมกับเราได้นะครับ ซึ่งขอบคุณพระเจ้าซึ่ง ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น เราก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะครับเรานมัสการพระเจ้าอยู่ที่บ้านแล้วก็เราก็มีการ ไลฟ์สดผ่านสองช่องทางนะใน Facebook และก็ ใน YouTube ที่พี่น้องรับชมรับฟังร่วมกันนะครับ ก็เชื่อแน่ว่าในเช้าวันนี้พระเจ้าจะเคลื่อนไหวในท่ามกลางเราในพระวจนะคำของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการพระเจ้า ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนนะครับเรา อธิษฐานขอการทรงนำในการฟังพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในเช้าวันใหม่ ขอพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นอาหารหล่อเลี้ยงฝ่ายจิตวิญญาณขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจในฝ่ายวิญญาณของเราที่จะรู้ถึงพระวจนะคำของพระเจ้า และที่จะ มีความเชื่อมีความหวังใจและมีความรักในพระองค์มากยิ่งขึ้นขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงใช้ข้าพระองค์ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จะตรัสพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านทางชีวิต ผ่านทางคำพูดทางการกระทำทั้งสิ้นเราขอบคุณพระองค์ขอมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน พี่น้องที่รักในพระเยซูหัวข้อในวจนะคำของพระเจ้าที่อยากแบ่งปันให้พี่น้องในเช้าวันนี้ให้หัวข้อว่า มั่นใจในพระเจ้า พี่น้องชีวิตของเราหลายๆครั้ง เมื่อเราเผชิญความทุกข์ยากลำบากหรือว่าเราเผชิญสถานการณ์ที่มันวิกฤตในชีวิต ทำให้ความไว้วางใจเราหายไป บางคนอาจจะไว้วางใจในสุขภาพ บางคนอาจจะไว้วางใจในทรัพย์สินเงินทองหรือการงาน สิ่งที่มั่นคง ในชีวิตที่เราไว้วางใจ แต่ในเช้าวันนี้พระวจนะคำของพระเจ้าอยากหนุนใจและบอกกับพี่น้อง ให้เรามั่นใจและ ไว้วางมั่นใจในพระเจ้า ในชีวิตของเราหลาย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 เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้ความมั่นใจหรือว่า เราความรู้สึกของเรา เรารู้สึกไม่มั่นใจในพระเจ้า ฉะนั้นในพระวจนะคำของพระเจ้ามี ให้เราให้เราดูในพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เราจะดูข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ ได้บอกว่า ข้าพเจ้าเงย เงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหนความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้เป็นพระธรรมสดุดี ในพระคำของพระเจ้าเขาใช้ ในการเป็นบทเพลงที่แห่ที่จะ พี่น้องที่จะมานมัสการพระเจ้าในพระวิหาร และจะสรรเสริญพระเจ้าก่อนที่จะเข้าพระวิหารของพระเจ้า ดังนั้นพระธรรมสดุดีนี้เป็นบทแห่งความ ในตอนนี้เป็นบทแห่งความไว้วางใจ ดังนั้นความไว้วางใจเมื่อเขาเดินทางไปกรุงเยรูซาเล็มนั้นเมื่อเขาร้องเพลงและอธิษฐานเขาไว้วางใจในพระเจ้า ในตอนนั้นพี่น้อง เขาไปพระวิหารก็ไม่ใช่ง่าย มีการต่อต้านมีการข้ามภูเขาเหน็ดเหนื่อยในการนมัสการพระเจ้าในการที่จะไปพระวิหารเพื่อพบพระเจ้า นั้นระหว่างการเดินทางนั้น เป็นการเมื่อเขาเดินทางไปที่จะ ไปพระวิหารเป็นการปกป้องและการคุ้มครองของพระเจ้าเป็นการใช้คำว่าอารักขา ฉะนั้นพี่น้องในความจริงที่เราจะต้องมองด้วยกันก็คือว่าในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้บอกว่าข้อที่หนึ่งก็คือ ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า ให้เรามองความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าในข้อที่หนึ่งบอกว่า ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน พี่น้องครับ ในวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้ก็ได้บอกว่า ให้เราตึกตอง ข้อที่สองเป็นคำตอบก็คือว่าความช่วยเหลือมาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในชีวิตของเราในเวลานี้พี่น้องจะเจอสถานการณ์ที่วิกฤตในชีวิต แต่พระวจนะคำของพระเจ้าอยากหนุนใจกับพี่น้องว่าให้เงยหน้ามองขึ้น คนที่เงยหน้ามองขึ้นเป็นคนที่มีชัยชนะใช่ไหมครับพี่น้องเป็นไหมครับ คนที่ก้มหน้าเป็นคนที่ท้อถอยท้อแท้หมดหวังคนที่พ่ายแพ้ ถ้าหลายครั้งเราก้มหน้า รับสภาพ ยอมแพ้ในเช้าวันนี้พระวจนะคำอยากบอกกับพี่น้องว่าให้เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นที่จะเป็นผู้ที่มีชัยชนะในพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งได้บอกว่าเงยหน้าดูภูเขา หลายครั้งบางคนว่ามองดูภูเขา ที่ผ่านมาเชียงใหม่ก็มองดูภูเขาเจอแต่หมอกควัน แต่ขอบคุณพระเจ้าในตอนนี้ฝนตกมองดูภูเขาโอ้โห เห็นภูเขาสวยงาม การมองดูภูเขานั้นเล็งถึงการมอง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า มองพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก มองดูความอัศจรรย์ของพระเจ้าและเป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเรา การมองที่ ภูเขานั้น เป็นการที่เรารู้ว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง และตัวเราเองก็เป็นหนึ่งในการทรงสร้างของพระเจ้า และเป็นการทรงสร้างที่สุดยอด นั้นในพระวจนะคำของพระเจ้าในปฐมกาลได้บอกว่าพระเจ้าได้สร้างมนุษย์และบอกว่ามนุษย์นี้เป็นฝีพระหัตถ์ที่พระเจ้าทรงสร้างและสุดยอด และพระเจ้าสร้างมนุษย์มีพระประสงค์ ก็คือให้มนุษย์ที่จะครอบครอง ดูแลในสิ่งที่พระเจ้าให้ดูแล ดูแลสวนของพระเจ้าดูแลงานที่พระเจ้าทรงมอบให้ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมองความจริงที่เราต้องมองในเช้าวันนี้ด้วยกันก็คือ มองดูการความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ในเช้าวันนี้ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเราจะมาพึ่งพระเจ้าด้วยกันรอคอยการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า ในพระคำสดุดีก็ได้บอกชัดเจนว่าความช่วยเหลือมาจากพระยาเวห์ก็คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พี่น้องที่รักในพระเยซูในถ้าเราชีวิตเราไม่มีพระเจ้าเราคงไม่นั่งไม่ยืนไม่ได้นอนอยู่ที่นี่ ไม่ได้มีชีวิตอยู่ในเวลานี้ ชีวิตของเรามันสั้นพี่น้อง เราไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหน นะ เราไม่รู้ว่าเราจะจากโลกนี้วันไหน แต่ให้เราตระหนักและ คำนึงอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราเผชิญนั้นเมื่อเราจากโลกนี้มันก็ชั่วคราว แต่เมื่อเรายังอยู่ในโลกนี้พระเจ้าจะช่วยเราผ่านสถานการณ์สิ่งที่เราทุกข์ยากลำบากนั้น ร้องเรียกหาพระเจ้ารอการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า และพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าที่สามารถช่วยเราได้ และให้เรามีชีวิตที่ดำเนินชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่รู้ว่าความช่วยเหลือทั้งสิ้นมาจากพระเจ้า พี่น้องครับหลายครั้งในชีวิตของผมก็อาจจะเผชิญในหลายอย่าง เมื่อมีความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้น หลายคน ก็ร้องเรียกหาพระเจ้า ไม่รู้ว่าพี่น้องมีความทุกข์ยากลำบากพี่น้องหาวิธีแก้ไขในความทุกข์ยากของพี่น้องแบบไหน บางคนอาจจะทิ้งพระเจ้าและไป กินเหล้าไปเที่ยวไปทำอะไรที่ไม่ดี แต่เมื่อเรามีความทุกข์นั้นให้เรารู้ว่า ให้เราเงยหน้าขึ้นด้วยความหวังใจในพระเจ้าและรู้ว่า พระเจ้านั้นเป็นพระผู้ช่วย พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเรา ใน ข้อที่หนึ่งบอกว่า เป็นผู้ที่จะคุ้มครองอารักขาในชีวิตของเรา ในพระคำของพระเจ้าต่อไปนะครับในโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดได้บอกว่า เรารู้เหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ พระเจ้าบอกว่าในพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ปัจจุบันเราเห็นว่าเหตุการณ์ที่ ร้ายๆสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นโรคระบาดเกิดขึ้น แต่เรารู้และเรา วจนะคำของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่าง รวมกันนั้นให้ก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า เหตุการณ์ ทั้งดีและไม่ดีที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น ไม่ว่าโรคระบาดที่เกิดขึ้นนั้นถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตมันก็ไม่เกิด บางอย่างเราอาจจะไม่เข้าใจในพระประสงค์ของพระเจ้าทั้งหมด แต่ถ้าพี่น้องมองดูในพระธรรมวิวรณ์ ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาสิ่งหนึ่ง ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือโรคระบาด ภัยพิบัติการกันดารอาหารสงครามอันนี้เป็นสิ่งบ่งชี้ที่พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าให้คนของพระเจ้าที่เตรียมพร้อม และรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้บังเอิญ ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตทุกอย่างไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อพระเจ้าอนุญาต คนของพระเจ้าคนที่เชื่อในพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลเอเมนไหมครับพี่น้อง พระเจ้าบอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นรวมกันก่อผลดีให้แก่คนที่รักพระเจ้า พี่น้องที่รักพระเจ้าไหมครับในเช้าวันนี้ ถ้าพี่น้องที่รักพระเจ้าเหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรที่มันหนักหนาเกิดขึ้นพี่น้องอาจจะเป็นความทุกข์ใจความทุกข์ลำบากที่เกิดขึ้นนั้น อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เราเผชิญ พระเจ้าอนุญาตให้เราเผชิญเพื่อที่จะเกิดผลดีในชีวิตของเรา เป็นบททดสอบเป็นบทที่จะมาทดลองความเชื่อและความไว้วางใจในชีวิตของเรา ว่าเรายังไว้วางใจในพระเจ้าอยู่หรือไม่ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราต้องรับได้เอเมนไหมครับพี่น้องถึงแม้ว่าในความรู้สึกในความคิดมันยากที่จะรับได้ และมีคำถามอยู่ในหัวอย่างมากมายว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งร้ายสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น เราไม่รู้พระประสงค์ของพระเจ้า พระประสงค์ของพระเจ้านั้น อย่างที่เราจะคิดได้ แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าเมื่อพระเจ้าให้อนุญาตให้มันเกิดขึ้น และพระเจ้าจะให้ก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง เหตุการณ์ที่ไม่ดีแต่พระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี เพื่อจะเกิดผลดีให้คนของพระเจ้าที่จะรักพระองค์มากขึ้น และในเช้าวันนี้พี่น้องรักพระเจ้าไหมครับ ถ้าพี่น้องรักพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรายังรักพระเจ้า ไม่ว่าสถานการณ์จะรุนแรงขนาดไหนชีวิตเราจะสูญเสียอะไร ให้เรายืนหยัดมั่นคงและรักพระเจ้าต่อไป ในโรมบทที่แปด ข้อที่ยี่สิบแปดพูดต่อไปบอกว่าคือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้ามีพระประสงค์อันดีสำหรับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าพี่น้องรักพระเจ้าติดตามพระเจ้าอะไรเกิดขึ้นพระเจ้ามีพระประสงค์อันดีในชีวิตของเรา ถึงแม้ว่าในตอนนี้เราไม่เห็นว่าสิ่งที่เราเผชิญนั้นมันจะผ่านไปได้ยังไง บางคนเขาถามว่าเมื่อไร ที่จะจะเปิดในการนมัสการพระเจ้าพี่น้องจะได้เข้ามานมัสการพระเจ้า ผมก็ไม่รู้แต่ ผมเชื่อเชื่อแน่ว่าวันหนึ่งพระเจ้า ให้อนุญาตเกิดขึ้นวันหนึ่งพระเจ้าจะนำเรากลับเข้ามานมัสการพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องก็ยังนมัสการพระเจ้าที่อยู่ที่บ้านในการที่จะนมัสการฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นให้มีเรามีชีวิตที่จะหนุนใจกัน และรักพระเจ้าและดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ต่อไปนะครับรอการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ในพระคำของพระเจ้าสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่หนึ่งบอกว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ขอบคุณพระเจ้าในพระวจนะคำของพระเจ้านี่หนุนใจผมมากและหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้บอกว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย เป็นที่ลี้ภัย เป็นกำลังของเราเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบาก ไม่ว่าพี่น้องจะทุกข์ยากลำบากพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย ที่ลี้ภัยก็คือพระเจ้าทรงเป็น ที่ที่จะปกคลุมช่วยเหลือเราได้ และเป็นกำลังของเรา เราสามารถมีกำลังเมื่อเราเผชิญความยากลำบากให้เราร้องเรียก หาพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเอ็ดข้อที่แปดบอกว่า คนชอบธรรมได้รับการช่วยเหลือให้พ้น จากความลำบากและคนอธรรมเข้าไปแทนที่ พี่น้องเราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า คนชอบธรรมของพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเหลือนะครับในพระสดุดีบทที่สามสิบข้อที่ยี่ข้อที่สองนะครับได้บอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์และพระองค์ รักษาข้าพระองค์ให้หาย ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเป็นแหล่งที่พึ่งที่เราสามารถพึ่งพาได้ ร้องทูลต่อพระเจ้า บางทีคำตอบที่พระเจ้าให้อาจจะไม่เหมือนอย่างใจเรา แต่คำตอบที่พระเจ้าให้ให้เรารับรู้วิถีทางหนทางของพระเจ้าในทุกทาง การที่สองครับพี่น้อง ได้บอกว่าพระเจ้าทรง ผู้ทรงอารักขา ในข้อที่สามสดุดีบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สามที่สี่ได้บอกว่า ถึงข้อที่หกนะครับได้บอกว่าพระองค์ไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุด ล้มพระองค์ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขา ท่านพระยาเวห์ทรงเป็น ร่มเงาที่มือขวาของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องพระเจ้ายังเป็นผู้อารักขา ผมเห็นหลายคนขอบคุณพระเจ้า บางคนเกือบจะโดนอุบัติเหตุ พระเจ้าช่วยเหลือนะหลายครั้ง เราเกือบไปแล้ว แต่เราผ่านได้โดยพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขา และปกป้องเรานะครับ ในข้อที่สามบอกว่าพระองค์ไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดสะดุดล้มลง พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป พี่น้องครับ พระเจ้า เป็นพระเจ้าที่ ไม่ได้เคลิ้มหลับพระเจ้าไม่ได้นิ่งนอนใจลูกของพระองค์ที่ทุกข์ยากลำบากหรือว่า พระเจ้าไม่ปล่อยให้เราสะดุดล้มลง พระเจ้ายังทรงอารักขาในชีวิตของเรา เมื่อกี้พระเจ้าได้ทรงอารักขาเราแล้ว ส่วนตัวเราแล้วในข้อที่สี่บอกว่าพระเจ้าผู้ทรงอารักขาอิสราเอล จะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา เมื่อกี้ส่วนตัวเราอิสราเอลก็คือทั้งหมด พระเจ้า ไม่ ไม่ทรงสลับอ่าไม่ไม่หลับและนิทราพระเจ้าผู้ทรงอารักขาพี่น้อง ที่อยู่ใน พระเจ้า และพระเจ้าผู้ทรงอารักขานั้นพระยาเวห์เป็นผู้อารักขาผู้ทรงเป็นร่มเงา พระเจ้าเป็นแหล่งที่ปกคลุมในชีวิตของเราคุ้มครองเรา ในสดุดีบทที่สี่สิบ หกข้อที่หนึ่งบอกว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของพระเจ้า และเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากเมื่อกี้ที่เราได้พูดถึงว่าพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือเรา ในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงสามบอกว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังองค์สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาแห่งผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จงทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า และป้อมปราการของ ข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้ตัวท่านจากกับดักของพรานนก และจากโรคภัยร้ายแรงนั้น ในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ก็ได้พูดถึงว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราเป็นผู้ที่เราสามารถไว้วางใจในพระเจ้า ไม่ว่าชีวิตของเราจะอยู่ในสถานการณ์ยังไงอยู่ในความทุกข์ยาก บางคนพระเจ้าอนุญาตให้เขา ติดโควิด แต่พระเจ้าจะมีหนทางที่ช่วยเหลือ เราก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่หลายท่านติดโควิด ให้พระเจ้าทรงรักษาท่าน และผมก็รู้ว่า มีครอบครัวผู้รับใช้ของพระเจ้าติดโควิดด้วย ถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นพระเจ้าจะมีหนทางที่ช่วยเหลือ เราต้องรู้ว่า ถ้าพระเจ้าอนุญาตพระเจ้ามีผลหนทางมีพระประสงค์ที่ดีในชีวิตของเรา ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้รักขาแต่เมื่อพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น พระเจ้ามีพระประสงค์อันดีใน ชีวิตของคนคนนั้นก็ได้ นะครับถ้าอยากให้เราไว้วางใจในพระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าอยู่เสมอ ให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตของเรานั้น อยู่ ในโลกนี้ชั่วคราวและพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรา อยู่นั้นให้เรารับใช้พระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าและทำตามพระประสงค์พระมหาบัญชาของพระเจ้า อย่างบริบูรณ์ นะครับประการที่สามพี่น้องประการสุดท้าย ได้บอกว่า ในความไว้วางใจคือวางใจในการปกป้องของพระเจ้า ในสดุดีบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดถึงแปดได้บอกว่าพระยาเวห์ทรงอารักขาท่านให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้น พระองค์ทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระยาเวห์ทรงอารักขาเข้าการเข้าออกของท่านตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ ในตอนนั้นพระเจ้าอารักขาชนชาติของพระเจ้าที่เข้าไปในพระวิหาร พระเจ้าก็อารักขาในชีวิตของเราด้วยเช่นกัน ให้เราดำเนินชีวิต เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า สำหรับ ที่ในสิ่งที่พระเจ้า อนุญาตให้เกิดขึ้นสถานการณ์โควิดเมื่อว่า เราร่วมกับรัฐบาลก็คือรัฐบาลประกาศควบคุมโรค ระยะห่างให้เราที่จะทำตาม เพราะอะไรเพราะเราพระเจ้าให้เราที่จะเชื่อฟัง รัฐบาลเหมือนกันอธิษฐานเพื่อประเทศของเราหรือว่าสิ่งที่ผู้มีอำนาจ ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดให้เรายึดมั่นในพระวจนะคำของพระเจ้า เป็นที่หนึ่ง ในชีวิตของเรา ดังนั้น พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ปกป้องในชีวิตของเรา เรายืนอยู่ได้ไม่ใช่เพราะกำลังของเราพี่น้องเป็นเพราะพระเจ้าที่ปกป้องอารักขาในชีวิตของเรา ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งบอกว่าอย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลย พวกท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วย ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำของพระเยซูบอกกับสาวกบอกว่าอย่าให้ใจของเราเป็นทุกข์เลย พระเจ้าอยากบอกกับพี่น้องในเช้าวันนี้อย่าให้ใจพี่น้องเป็นทุกข์เลย ให้ท่านวางใจในพระเจ้า และวางใจในพระเยซูด้วยเอเมนไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นนั้น ในสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตเกิดขึ้นนั้นให้เราไว้วางใจในพระเจ้าทุกอย่างที่พระเจ้าให้อนุญาตให้เกิดขึ้น มันจะเกิดผลดีในชีวิตของเราต่อไปนะครับ ในเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อที่เจ็ดบอกว่าคนที่วางใจในพระยาเวห์ย่อมได้รับพระพรคือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระยาเวห์ การวางใจในพระเจ้านั้น มีพระพรเกิดขึ้น แต่การวิตกกังวลนั้นการทุกข์ การทุกข์ร้อนมากเกินไปนั้น ไม่ได้ก่อผลดี ฉะนั้นการไว้วางใจในพระเจ้านั้น พระคำของพระเจ้าบอกว่าย่อมได้รับพระพร และคนที่วางใจในพระเจ้านั้น จะมีสันติสุขในชีวิต จะไม่วุ่นวายแม้ว่าสถานการณ์ข้างนอกในชีวิตรอบนอกจะเป็นยังไงแต่ชีวิตของเราเราไว้วางใจในพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ในพระเจ้าต่อไปนะครับในสดุดีบทที่สิบหกข้อที่เจ็ดบอกว่าขอให้ท่าน ได้ประทับ บนบัลลังก์เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเป็นนิจ ขอตั้ง ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ไว้ปกป้องท่าน ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าขอให้ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ ปกป้องในชีวิตของเราพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยความรักเป็นพระเจ้าที่ ซื่อสัตย์ ในชีวิตของเราพระเจ้าไม่เคยสายในชีวิตของเรา ไม่ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงพระเจ้ายังทรงรักและหวังดีและ ทรงอารักขาและปกป้องในชีวิตของเรา ให้เรามั่นใจในการช่วยเหลือของพระเจ้าในการปกป้องในการอารักขาและให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและไว้วางใจของพระเจ้าต่อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานในเวลานี้ด้วยกันนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ในเช้าวันใหม่ เรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นให้เรามั่นใจในพระเจ้า ในความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ในการปกป้องในการอารักขาของพระองค์ ขอให้ชีวิตและสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายให้เราไว้วางใจในพระเจ้าให้เรามีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่เสมอและเชื่อในติดตามพระองค์อยู่เสมอ เราขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องที่ รับฟังในเช้าวันนี้ที่รับพระพรของพระเจ้าและให้เขาไว้วางใจในพระเจ้าไม่มีชีวิตที่วิตกกังวลแต่มีชีวิตที่ไว้วางใจในพระเจ้าทุกอย่างที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นนั้นให้เกิดผลดีในชีวิต ในชีวิตที่เขาติดตามพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญเราขอบคุณพระองค์ ขอยกย่องและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน